วันที่เราอาจจะข้างในไม่ได้บวก แต่เราเอายิ้มนำบางทีมันก็ดึงเอาความรู้สึกบวกกลับมาได้ คือจะยิ้มสู้ก็ได้ให้เฮือกแรกเนี่ย มันฮึดขึ้นมา ให้มันมี resilience ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือความอึดฮึดสู้ เพื่อจะอยู่ในดงปัญหาแล้วค่อยควานหาทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เออจริงๆในชีวิตเราก็ไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้ว อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นไปแล้วเนาะ มันก็จะต้องใช้เวลาค่อยๆยอมรับ ยอมรับ ยอมรับ Are you OK วันนี้ค่ะกับดุจดาว วัฒนปกรณ์ เรายังอยู่ในห้วงซีรีส์เกี่ยวกับ Mindset ค่ะ เราคุยกันเรื่อง Mindset บ้าง เรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจการทำงานกับตัวเอง มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ Mindset วิธีวิถีที่เรามองโลกหรือว่าเราเห็นสิ่งต่างๆก็สำคัญ วันนี้จะชวนคุยกับบางมุมที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ่อยๆในหลายๆครั้ง แล้วบางทีเราก็อาจจะแค่ผ่านๆไป เคยได้ยินไหมคะเวลาที่เรามีปัญหาเราเจออุปสรรค หรือเจอความเสียใจก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยให้ลองยิ้มสู้รับปัญหาดูให้ลองยิ้มให้กับความผิดหวังดู หลายคนก็แบบเอ๊ะแต่ว่าฉันผิดหวังอยู่ฉันเสียใจอยู่เจอช่วงยากๆอยู่ให้ยิ้มไม่ไหวไม่ไม่ได้รู้สึกก็แบบอุทำไม่ไหวคือแบบข้างในมันกำลังร่วงข้างตรงอกตรงใจมันกำลังร่วงกำลังทุกข์ทนจะให้ยิ้มให้เบิกบานให้ผ่องใสให้ตัวเองแบบเป็นบวกขึ้นมาทันทีหลายคนทำไม่ไหวทำไม่ได้เลยมันก็น่าคิดเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะแล้วไอ้มุมเนี้ยมันมันมันคือยังไงกับการที่คนมาบอกให้เราลองทำแบบนี้แล้วถ้าไม่ลองทำแบบนี้ได้ไหมหรือถ้าทำแบบนี้จริงๆมันช่วยจริงๆไหมให้ยิ้มสู้รับกับปัญหาเอาจริงๆเราจะมามองกับคำว่ายิ้มสู้ก่อนคือเข้าใจว่า keyword คืออยากให้สู้แหละแต่ให้สู้ในแบบที่ข้างในเราเบิกบานผ่องใสทำไมต้องเป็นยิ้มถึงอยากให้สู้แบบเบิกบานเอาจริงๆในทางจิตวิทยาเขาก็พยายามจะทำความเข้าใจนะคะแล้วจริงๆไอ้ตัวยิ้มเนี่ยการยิ้มเนี่ยก็มีประโยชน์จริงคือตั้งแต่เราเกิดมาเราเรายิ้มกันมาหลายรอบแล้วค่ะทั้งยิ้มทั้งหัวเราะและซะส่วนใหญ่ไอ้ไอ้การยิ้มเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตอนที่เรามีความสุขเบิกบานจรรโลงใจอะไรแบบนี้ไอ้การยิ้มมันก็เลยถูกเชื่อมโยงไว้กับอารมณ์ที่มันบวกๆคราวนี้พอวันที่เราอาจจะข้างในไม่ได้บวกแต่เราเอายิ้มนำบางทีมันก็ดึงเอาความรู้สึกบวกกลับมาได้ฟังแบบนี้ลองลองยิ้มให้กับตัวเองดูสิคะยิ้มยิ้มเฉยๆขึ้นมานี่แหละไม่ต้องส่องกระจกไม่ต้องมองตัวเองหน้ากระจกก็ได้แล้วลองยิ้มขึ้นมาเหมือนร่างกายมันจะจดจำความรู้สึกอะไรบางอย่างได้แล้วมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง ยกเราขึ้นให้มันแบบฟูขึ้นมานิดนึง มันก็เป็นแบบนั้นได้ค่ะ เอาร่างกายดึง feeling มาบ้างก็ได้ แล้วพอเราแบบฟูขึ้นมานิดนึง เราก็อาจจะมี กระใจที่จะอยากที่จะลุกขึ้นไปจัดการแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้ ก็เลยคิดว่าเนี่ยคือน่าจะเป็นที่มาของการยิ้มสู้ แล้วเอาจริงๆมันมันไม่ใช่แค่ร่างกายนำมาอย่างเดียวนะคะ ไอ้การยิ้มเนี่ยบางทีมันไปทำให้ สมองเราหลั่งสารที่เป็นเอนโดรฟินออกมา ได้ด้วย และไอ้สารนี้เป็นสารแห่งความสุขค่ะ แค่ชื่อก็รู้แล้วพอมันหลั่งมาแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอเค ก็เลยคิดว่าบางทีในช่วงเวลาที่มันทุกข์ เศร้า ท้อแท้หรือว่ารุมเร้ากับปัญหาหลายๆอย่าง การที่มีอะไรบางอย่างที่มันเป็นความสุขอะ หลั่งออกมาช่วยอาบเยียวยาข้างในเบาๆบางๆ มันก็อาจจะทำให้เราทนทานที่จะอยู่ในจุดๆนั้นได้นานขึ้น มีแรงขึ้น มีความหวังขึ้น อันนี้นี่พยายามทำความเข้าใจกับประโยคนี้นะคะ ว่าเออทำไมเขาถึงอยากจะชวนให้เราได้ยิ้มสู้จังเลย คราวนี้ ใน Are You OK หลายครั้งเราจะชวนว่าเออถ้าคุณมีอารมณ์อะไรเนี่ย ก็ยอมรับไปเลยว่า คุณมีอารมณ์แบบนั้น เศร้าก็บอกว่าเศร้า เครียดก็บอกว่าเครียด ให้ยอมรับไปเลยว่ารู้สึกยังไง ให้บอกว่าเป็นแบบนั้น เผชิญหน้ายอมรับนั่นคือวิถีที่ healthy แล้วจะมาบอกว่า อุ้ยให้ยิ้มรับเบิกบานเนี่ย อันนี้คือเราโกหกตัวเองหรือปฏิเสธตัวเองหรือเปล่า เออ อันนี้ก็ ก็ให้แยกดีๆค่ะว่าไอ้เส้นบางๆตรงเนี้ย มัน มันก็มีอยู่ คือบางคน ยิ้ม ยิ้มสู้เสร็จแล้วก็ลืมไปเลยว่าแบบจริงๆลึกๆตรงช่วงอกหรือใจตัวเองเนี่ยเจออะไรแล้วก็ไม่จัดการความรู้สึกนั้นเลย แล้วก็เอาความรู้สึกยิ้มๆเนี่ยไปจัดการแก้ไขปัญหาลืมที่จะไป คลี่คลายไปทำงานกับสภาวะอารมณ์ณตอนนั้น แบบนี้เอาจริงๆก็ไม่ healthy หรอก คือจะยิ้มสู้ก็ได้ให้เฮือกแรกเนี่ย มันฮึดขึ้นมา ให้มันมี resilience ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือความอึดฮึด สู้ เพื่อจะอยู่ในดงปัญหาแล้วค่อยควานหาทาง บางคนยิ้มปุ๊บ อ่าแรงอึดฮึดสู้มันมา แรง resilience มันเพิ่ม อ่ะ มันก็คือ work สำหรับคุณ คือยิ้มสู้มันก็สู้ไหว แต่ถ้าบางคนสามารถสร้าง resilience ได้ด้วยการที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้การยิ้มนำพาเข้ามา คุณก็เลือกหาสิ่งที่ช่วย boost resilience หรือความทนทาน การล้มแล้วก็ยังไปต่อ คุณก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่ากับตัวเองเนี่ยค่ะ พิจารณาตัวเองดีกว่าว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ยเหมาะแบบไหน เราชอบแบบไหน อะไร work สำหรับเรา อะไรไม่ work สำหรับเรา ก็ทำแบบนั้น ยิ้มแล้ว work ทำ ยิ้มไม่ work ก็ไม่ต้องทำ แต่ประเด็นก็คือ อย่าลืมที่จะจัดการกับความรู้สึกจริงๆด้วย ถ้าผิดหวัง ก็อยากให้ยังเห็นว่ามันมีความผิดหวังเกิดขึ้น เราจะได้ไปจัดการอารมณ์ ไม่ใช่ปฏิเสธความผิดหวัง ไม่เอา ฉันเป็น ฉันโอเค ฉัน ฉันโอเค ฉัน happy มาก happy ไม่ได้สิ สมมติในกรณีที่สมมติอยู่ดีๆ โดน lay off โดนขอให้ออกจากงานแบบไม่ทันตั้งตัว หรือจริงๆ ไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นเรา แต่ว่าค้นพบว่า เฮ้ย เป็นเรา เฮ้ย เราไม่เคย prep ไม่เคยเตรียมตัวเองเลย แล้วเกิดขึ้นแบบนี้ เฮ้ย เราจะมาไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรเลย โอเคเลย ฉัน ฉันสู้ไหว ฉัน แบบนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ ว่าเราเหมือนเป็นการผลัก ผัดผ่อนอารมณ์จริงๆของเราไปไว้ข้างหลัง แล้วก็มันก็จะไม่ได้ถูกจัดการ ไม่ถูกย่อยสลาย หรือบางคนเจอสถานการณ์ที่เข้มข้นมากกว่านั้น เช่น การสูญเสียคนที่รัก สูญเสียคนใกล้ชิด หรือสูญเสียบางอย่างที่มีค่าต่อใจเรามากๆ แล้วเรา เราไม่อยากจะยอมรับความรู้สึกจริงๆ อันเนี้ยมันก็จะค้างคา การที่เราประวิงการการจัดการอารมณ์ไปเนี่ย มันทำให้อารมณ์นั้นน่ะ มันพอกอยู่ในเนื้อในตัวเรานะคะ แล้วมันก็จะไปเอฟเฟกต์ชีวิตในด้านอื่นๆช่วงหลังด้วย คืออารมณ์มันก็แปลก คือมันมีตั้งอยู่ มันควรจะถูกมองเห็น ยอมรับ ย่อยสลาย ดูด ซึมซับ ก้าวข้ามผ่านมันไป อืม นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงอาหารเอาไว้ค่ะ อาหารชิ้นใหญ่ๆ แบบโยนสเต็กเข้าไปเป็นเนื้อปุ๊บ เฮ้ย มันก็ต้องถูกค่อยๆย่อย ถูกมองเห็น แล้วก็มันก็จะซึม มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราเรียนรู้สิ่งต่างๆ ผ่านไป แต่ถ้าเราไม่ได้ย่อยสลายมันเหมือนเรามีกองอะไรแบบหมักหมักหมักไว้อย่างนั้นค่ะ วันนึงมันพอกพูนมันก็เอฟเฟกต์หลายอย่างกับตัวเอง คราวนี้แล้วไงอ่ะ ถ้าเราคิดว่าการยิ้มสู้มัน work กับเราเก็บไว้ใช้กับตัวเองค่ะ แต่กับคนอื่นบางทีเรามักจะมาสายแนะนำชวน เฮ้ย ยิ้มสู้สิ ยิ้มสิ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าไอ้คนตรงหน้าที่เราไปคุยด้วย เอ๊ะ เขาเป็นสายแบบไม่ต้องการการยิ้มเพื่อมา boost resilience หรือเปล่า หรือเขาชอบให้ยิ้มแล้วก็จะ boost resilience บางทีมันจะมีจุดจังหวะ ผิด step ไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะบางทีเคยเจอบางคนแล้วสำหรับตัวเอง ยิ้มสู้แล้วมัน boost มาก แบบใช้ในในชีวิตประจำวันมาโดยตลอด เช่นบางคนเป็นสายออกกำลังกาย เคยไปฟิตเนส แล้วแบบโค้ชที่ที่เป็นเป็น personal training เนี่ยเขามาบอกเลยว่าแบบ เออ ถ้าทนไม่ไหวช่วงนี้ให้ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ พอตอนยิ้มเนี่ยมันมีแรง มันมีพลังสู้ขึ้นมา ให้เราก็แบบ เออ ลองทำ work ฮะ วันหนึ่งเพื่อนเศร้า เพื่อนเครียด เพื่อนมีปัญหาทางเศรษฐกิจ อยู่ดีค้นพบว่ามีหนี้ก้อนโตอยู่ที่บ้านท้อแท้ แล้วเราเดินเข้าไปเรามั่นใจ แก ยิ้มสู้เข้าไว้เว้ย เดี๋ยวพอยิ้มแล้วเดี๋ยวเรามีแรง เดี๋ยวมันจะผ่านไปเลย มันมันหมิ่นเหม่มากสำหรับเพื่อนที่ถ้าเพื่อนเขาเข้าใจเจตนาแล้วมันพอเนี่ยเขาก็จะอาจจะโอเคว่านี่คือความหวังดีแต่ จะมีคนสายอีกสายหนึ่งที่เขารู้สึกว่า อย่าชวนเขาออกไปจากอารมณ์นี้ของเขาได้ไหมเขาชอบที่จะรับมือกับอารมณ์แบบที่มันเป็นจริงๆท้อบอกท้อ เครียดบอกเครียดแล้วขอนั่งอยู่กับความท้อความเครียดนานกว่านี้
คือบางทีมันรู้สึกเหมือนแบบ เรากำลังหลอกตัวเองอะพี่ดาว
อืม ใช่หรือบางทีการที่เราไปพูดแบบนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนคือตัวเราคนที่มาบอกว่าให้ยิ้มสู้เนี่ยกำลังชวนให้เราหลอกตัวเอง ให้หลอกตัวเองว่าแบบมันไม่มีอะไรมันไม่เป็นอะไรมันเหมือนการชวนให้เขายิ้มมันอาจจะคล้ายๆกับแมสเสจที่เราไปพูดว่า ไม่เป็นอะไรแกเรื่องแค่นี้เองเรื่องมันแค่นี้เองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนเป็นการไปลดทอนความใหญ่ ไปมินิมัลซ์เรื่องของเขาให้มันดูเล็กลง ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนมองเห็นเป็นแบบนั้นนะคะ สัมพันธภาพหรือว่าเจตจำนงที่ดีเนี่ยมันมันก็สะดุดละ มันทำให้เกิด ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนเราไม่ ไม่ไม่มาอยู่ข้างๆเราแบบที่เราเป็น และการทำแบบนั้นมันก็ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกไม่โอเคหรอกค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยากถูก ลดทอน สิ่งที่ตัวเองกำลังเจออยู่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ จุดในการเอาไปใช้คือ ในเรื่องการจัดการตัวเองเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่มันใช้ทำวิธีนี้แล้วทุกคนมันจะได้ผลออกมาเหมือนๆกันวิธีบางวิธีที่มัน work กับคุณมันอาจจะไม่ได้ work กับอีกคนหรือมันอาจจะไม่ได้ work กับทุกๆเวลาทุกๆสถานที่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอยากจะหาวิธีเผื่อไว้หน่อยก็ได้เช่นบางสถานการณ์เรายิ้มสู้แล้วมัน work บางสถานการณ์ยิ้มแห้งแล้วยิ้มสู้ไว้นานจนแห้งแล้ว ไอ้ resilience ที่มันเคยมามันไม่มาแฮะวันนี้เอ แรงฮึดไม่ไหว เพราะมันอาจจะเคยใช้ได้กับ ประเด็นประมาณนึงแต่พอในวันถัดไปหรือในอนาคตมันก็เจอประเด็นที่มันใหญ่ขึ้นแล้วมันไม่ไหวมันเอาไม่อยู่มันก็ควรจะมีเครื่องมือที่มันมากกว่าแค่การยิ้มสู้มาไว้ใช้ทำยังไงได้บ้าง ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันหนักหนา หนักมาก ไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปพุ่งชนและแก้ไขจัดการทันทีนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบหาทางออกไม่รีบ ไม่รีบแล้วไปทำอะไรไม่ใช่ให้รอเฉยๆนะคะ ให้เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่หนึ่ง ยังไม่ต้องรีบแก้ไขไปอยู่ในที่ที่ อนุญาตให้ตัวเอง เสียใจ อนุญาตให้ตัวเองระบายอารมณ์อันนั้นออกมาได้ ก่อนที่จะโฟกัสกับปัญหาโฟกัสตัวเองก่อนค่ะ เพราะตัวเองตั้งอยู่อยู่ตรงนี้ ระบายอารมณ์ออกมาคือความรู้สึกที่มันเยอะพุ่งพล่านผิดหวังท้อแท้ บางทีมันก็แน่นล้นเนื้อล้นตัวก็หาที่ถ่ายเทออกมา ถ้ามีคนที่ปลอดภัยรู้ใจรับไหวก็ถ่ายเทกับเขา ถ้าไม่มีหาไม่ทันหาไม่ได้ก็ถ่ายเทออกมาใน ในห้องว่างๆที่ฉันจะตะโกนกรีดร้องอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองหรือไม่กวนคนอื่น หรือจะเป็นการเขียนโอ้วาดภาพโอ้ล่ะหลายแบบแต่ขอให้ได้มีพื้นที่ถ่ายเท มันออกมาเอามันออกมาพักบ้าง ใจเราจะได้โล่งขึ้น พอโล่งขึ้นอ่ะ ตัว alert ทางด้านความรู้สึกมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ alarm มากมันไม่ได้ฉุกเฉินมาก เมื่อนั้นเราจะค่อยๆมีพื้นที่มากพอที่จะค่อยๆยอมรับกับความเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันไม่ได้มาได้ทันทีนะคะ วันนี้เรายอมรับได้นิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมากรีดร้องใหม่อ่ะค่อยๆยอมรับได้นิดนึง แล้วแต่เรื่องที่เราเจอ มันก็โอเค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เออจริงๆในชีวิตเราก็ไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้ว อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นไปแล้วเนาะ มันก็จะต้องใช้เวลาค่อยๆยอมรับ ยอมรับ ยอมรับ แล้วช่วงเวลาตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆบริหารจัดการหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการ หาทางออกบ้าง หาคำตอบบ้าง หาความเข้าใจบ้าง แต่แน่นอนความเข้าใจมันต้องมาก่อน ทุกๆครั้งที่เรายอมรับมันทีละนิด เราค่อยๆเข้าใจมันทีละนิดก็ได้ แล้วก็เหมือนจินตนาการว่าเอานี้เปรียบเทียบกับอาหาร เปรียบเทียบกับอาหารไปเลยแล้วกัน สมมุติเรามีข้าวจานใหญ่มากกินไม่ทัน โอ้ยแบบปัญหานี้มาตูมยังไม่ได้ย่อยแบบเป็นสเต็กชิ้นใหญ่ มันโอเคนะคะ เราจะค่อยๆเปิดมันแล้วก็หั่นมันออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก้อนเล็กๆทีละนิด กินวันละนิด แล้วก็พักเอาไว้ พรุ่งนี้มาใหม่ ค่อยๆดีลกับมันวันละนิด ทีละนิดเท่าที่ตัวเองยังไหว ทำในจุดที่ตัวเองสะดวกจะทำ อยากจะเริ่มจากจุดที่ตัวเองอยากจะรับมือ เราก็ทำไปแบบนั้นทีละนิด เรื่อยๆ เรื่อยๆ ถ้าแรงหมดก็พัก ไม่ไหวก็ไปเติมพลัง อยากจะเติมพลังด้วยการยิ้ม <laughs> ก็ได้ หรือเติมพลังด้วยการไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ไปหาคนที่ตัวเองรัก ไปหาแรงรักแรงศรัทธาจากจุดอื่นๆ ก็ได้ ทำได้หลายแบบค่ะ เอาเป็นว่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกันที่เราสามารถยอมรับแบบที่มันเป็น ไปแบบตรงๆได้เลย แล้วไม่ต้องรีบ และจะเป็นแบบยิ้มสู้ ไม่ยิ้มสู้ ก็ได้หมด เลือกอันที่เราทำแล้ว เราสู้กับมันไหวก็พอค่ะ
<chuckles>